สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับการปฏิบัติธรรม แต่เป็นการปฏิบัติธรรมที่หลงไปกับเรื่องของซาตาน หรือเขาเรียกว่าหลงธรรมในทางที่ผิดเนี่ย มันอาการมันเป็นยังไง แล้วมันจะส่งผลอย่างไรนะคะ การปฏิบัติธรรมบางครั้งเนี่ย คุณต้องเข้าใจว่าอสูรตอนเนี้ยในยุคนี้มัน อิทธิฤทธิ์เทียบเท่ากับมหาเทพ เขาจะจำแรงร่างเป็นเทพองค์ไหนก็ได้มาหาคุณ ทีนี้แล้วคุณอยากรู้ว่าเฮ้ยแล้วการปฏิบัติธรรมของคุณเนี่ยมันมาถูกไหม องค์ที่อยู่กับคุณดูแลคุณเนี่ยมัน ใช่องค์จริงๆหรือเปล่า หรือว่าเป็นซาตานแฝงมา อ่า เวลาที่คุณปฏิบัติธรรมอ่ะ คุณจะรู้สึก อ่า เขาเรียกว่า ไม่ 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 ไม่เย่อหยิ่งอ่ะ ไม่มีอารมณ์ ไม่หลงกันไปกับ สิ่งที่เรามี นะคะ บางคนเหมือนกับเก่งวิชา รู้แล้วทุกอย่าง แล้วทำให้มีอารมณ์เหมือนกับ ผิดไปอ่ะ ตรงนี้เป็นลักษณะของการหลงธรรมนะคะ การปฏิบัติธรรมที่ไม่ถูก และอาจจะสุดท้ายไปสู่ความเป็นมารได้ เวลาที่คุณปฏิบัติธรรมจริงๆ ถ้าเป็นเทพมาสอนสั่งคุณจริงๆเนี่ย ต่อให้มันมีบททดสอบ อ่า ใจคุณอ่ะจะนิ่ง ใจคุณจะนิ่ง คุณจะมีความสำรวมในกายวาจาใจนะคะ มีความคิดที่เป็นด้านบวกต่อผู้อื่น เพราะว่าเวลาที่มันเกิดปัญหาหรือเกิดอุปสรรคอะไร คุณจะไม่โทษคนอื่น แต่คุณจะโทษที่ตัวคุณเองก่อน คือหันมาพิจารณาที่ตัวเราเองก่อนนะคะ ว่าเฮ้ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นปัญหาที่มันเกิดความทุกข์ที่มันเกิด อ่า มันเกิดจากที่ตัวเราหรือเปล่าก่อนนะคะ ถ้าเป็นลักษณะทางธรรมที่ถูกเวลาองค์เขาสอนนะ และองค์เขาเวลาสอนเนี่ยเขาจะสอนให้คุณแบบ สำรวมกายวาจาใจนะคะ แล้วเราจะไม่หลงละเลงไปกับฌานทิพย์ไปกับฌานอำนาจแห่งฌานนะไม่หลงละเลงไปกับตาทิพย์หูทิพย์หรืออะไรที่ได้มา เพราะการหลงละเลงอะบางครั้งตาที่คุณที่คุณได้มามันอาจจะไม่ใช่ตาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ให้คุณ เพราะว่าเวลาที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะให้ตาทิพย์คุณน่ะเขาจะดูบารมีในการปฏิบัติของคุณ แล้วองค์ที่มาอยู่กับคุณเนี่ยเขาคุ้มครองคุณได้ไหมเวลาที่คุณปะเวลาที่เขาเปิดตาทิพย์ให้คุณแล้วเนี่ย เพราะว่าการเปิดตาทิพย์ในยุคนี้ มันไม่ใช่แค่เห็นผีไม่ใช่แค่เห็นเทวดาแต่มันเห็นอสูรซาตานได้ และถ้าเห็นได้เขาก็เห็นคุณได้พอเห็นกันได้เนี่ยมันสามารถกระทำ ทำร้ายร่างกายเอาจิตของคุณไปเป็นบริวารเนี่ยได้ทุกเวลาคนที่หลงเนี่ยส่วนใหญ่จะหลงหลงแล้วเอาเอาอำนาจแห่งฌานตรงนั้นอ่ะเขาเรียกว่าอะไรดีล่ะฮึกฮึกเหิมเหรอฮึกเหิมใช่ไหม <laughs> พูดภาษาไทยไม่ค่อยชัดฮึกเหิมในในอำนาจแห่งฌานที่มีในความรู้อันน้อยนิดที่มีแล้วถือว่าตัวเองนั้นแบบ เก่งแล้วได้มาแล้วทุกอย่างแล้วบางครั้งเอาไปเตือนผู้คนน่ะจากจาก จากอำนาจแห่งฌานที่มีหรือความรู้ที่มีเอาไปเตือนผู้คนแต่เตือนในลักษณะผิด เออลักษณะนี้จะพาคุณไปสู่มารได้ทันทีนะ เออเพราะว่าถ้าถ้าเป็นการปฏิบัติธรรมของสายเทพจริงๆน่ะเขาจะไม่ให้คุณหลงยึดติดในสิ่งเหล่านี้ ไม่ว่าคุณจะมี มีตาทิพย์ หูทิพย์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เขาจะไม่ให้คุณหลงกับตรงนี้ มีก็คือมีไม่สนใจเห็นอะไรก็คือ เห็นไม่ได้สนใจเห็นเทพเทวดาก็คือเห็นแล้วก็ปล่อยผ่านเห็นผีก็ให้แผ่เมตตาให้กับวิญญาณทั้งหลายแล้วก็ปล่อยผ่านเขาจะเน้นให้คุณแบบทำจิตให้มันว่างๆแล้วไปทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้นตราบเท่าที่คุณยังไม่ได้บรรลุธรรมอะไรเขาจะไม่ให้คุณไปสอนสั่งทำใครนะเขาจะให้คุณอยู่ในสถานที่สงบสงบถ้าคุณเป็นฆราวาสเขาก็จะให้คุณเก็บตัวอยู่ในห้อง หรืออยู่แบบสันโดษอ่ะไม่ให้ไปข้องเกี่ยวกับกิเลสของมนุษย์เยอะเพราะขั้นตอนในระหว่างการปฏิบัติเนี่ยเป็นช่วงที่สำคัญมากจิตสามารถที่จะหวั่นไหวไประหว่างทางบวกกับทางลบได้ทันที เออฮะถ้าในช่วงที่ปฏิบัติ แล้วคุณอยู่กับท่ามกลางของกิเลสมนุษย์ โลภโกรธหลงริษยามีหมดตรงเนี้ยอาจจะทำให้คุณปฏิบัติแล้วเขวออกไปได้นะคะออกไปสู่การหลงในอำนาจแห่งการปฏิบัติ ในฌานของคุณได้ดังนั้นมันก็เหมือนกับเวลาที่พระธุดงค์ที่เขาปฏิบัติอ่ะเขาจะต้องไปปฏิบัติ ในป่าในเขา เพราะว่ากิเลสของมนุษย์อ่ะมันจะทำให้เขาเกียจค้านทำให้เขาติดสุขสบายทำให้เขาร่วมอารมณ์ไปกับกลุ่มคนอ่ะเฮ้ยคนนี้นินทามาเอาคนนั้นมาทีเออร่วมนินทาร่วมมีอารมณ์ไปกับเขาอ่ะร่วมมีความคิดที่เป็นด้านลบไปกับเขา นั่นน่ะคือมารจะเข้าแทรก จะทำให้แทนที่จะปฏิบัติไปได้มันกลับจะปฏิบัติไปไม่ได้ อือฮึ บางครั้งเทพที่คุณเห็นอ่ะเฮ้ยมันอาจจะไม่เทพไม่ใช่เทพก็ได้นะอาจจะเป็นปีศาจซาตานที่จำแลงร่างมาก็ได้ดังนั้นให้ พิจารณาที่สภาวะจิตของคุณนะคะถ้าจิตของคุณรู้สึกนิ่งสบายไม่หลงไปกับสิ่งเหล่านี้นั่นคือการปฏิบัติในทางที่ถูกแต่ถ้าจิตคุณรู้สึกหลงไปตามกิเลสเขาอะเฮ้ยปฏิบัติผิดนะให้ไปมีครูบาอาจารย์นะคะครูบาอาจารย์คุณก็ไปหาครูบาอาจารย์ที่เขาปฏิบัติจริงๆเป็นนักปฏิบัติจริงๆนะคะเพราะว่าอาจจะหายากสักหน่อยนึงแต่ก็ไม่ได้หายากจนเกินไป ยุคนี้ส่วนใหญ่นะคฤหัสถ์หลายๆคนเขาปฏิบัติเองจนบรรลุนะมีเยอะแยะเลยเออดังนั้นเวลาที่คนปฏิบัติธรรมจริงๆเขาจะสำรวมในความคิดในกายวาจาใจตรงนี้มากๆเวลาที่คุณเห็นเทพองค์ใดนะคุณ คุณไม่ไม่ต้องไปสนใจอะค่ะไม่ต้องไปสนใจว่าโหยตื่นเต้นฉันได้เห็นเทพองค์นี้แล้วฉันก็ไปเป่าประกาศเก้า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 ฉันเห็นเทพองค์นี้เธอจะต้องมาศรัทธาฉันเออแล้วเธอต้องให้เงินให้ทองฉันถ้าอย่างนั้นอะไม่ใช่ละ ปล่อยผ่านเลยนะคะเออแล้วคุณก็ ปลีกตัวออกมาปลีกวิเวกแล้วก็ปฏิบัติของคุณเองนะคะดังนั้นเวลาตาทิพย์ ตาทิพย์ที่ได้มาแล้วเนี่ยถ้าเขาให้คุณเห็นอะไรเยอะแยะมากมายอ่ะแล้วถ้าการที่คุณเห็นตาทิพย์แล้วคุณไปดูแคลนคนอื่นอ่ะ ไปต่อว่าคนอื่นแล้วก็ยกตนเองให้สูงกว่าคนอื่นแล้วไปข่มคนอื่นอ่ะมารนะคะไม่ใช่เทพเพราะเทพเขาจะไม่ได้ให้ให้สนใจอำนาจแห่งฌานนะคะได้มาก็เท่านั้นมีแม่หมอมีตาทิพย์เยอะแยะเลยไม่บอกให้เฉยๆเลยค่ะไม่ได้ต้องการอยากได้ด้วยมาแล้วมันก็มีแต่ภาระหน้าที่เต็มไปหมดแต่เขาจะให้มาก็คือให้แต่เขาก็ดูสภาวะจิตของคุณไงดังนั้นการปฏิบัติหรือการหลงธรรมตรงเนี้ย ต้องระมัดระวังนะคะ หลวงปู่มั่นก็ดี หลวงปู่ชอบ หลวงปู่ชา หลวงปู่แหวน หลวงปู่โต อุ้ยเยอะแยะเลยพระอรหันต์ในอดีตที่เขาปฏิบัติจนบรรลุแล้วเขามี มีแนวทางนะคะในการปฏิบัติให้คุณทำเป็นหนังสือเป็นรูปเล่ม มีประวัติของเขาว่าประวัติแต่ละแต่ละ องค์เนี่ยเขาไปเจออะไรมาบ้าง แล้วเขาผ่านอะไรอะไรมา แล้วเขาทำปฏิบัติยังไง เนี่ยเขามีตัวอย่างให้คุณเห็นเยอะแยะเลย คุณสามารถที่จะไปอ่านเอง แล้วก็ปฏิบัติเองได้ พระอรหันต์ก็มีเยอะ อยู่ที่คุณจะเลือกเลือกที่จะศรัทธาองค์ไหนแล้วเอาเป็นต้นแบบ อย่างแม่หมอเนี่ยศรัทธาหลวงปู่โตหลวงปู่มั่น แม่หมอก็เอาหลวงปู่โตหลวงปู่มั่นเป็นต้นแบบในการปฏิบัติของแม่หมอนะคะ รู้สึกเครียดกางหนังสือหลวงปู่ชอบด้วยค่ะ อ่านไปเลย หนังสือประวัติหลวงปู่ชอบอ่านแล้วสนุก อ่านแล้วแบบ อ่านแล้วมันมันได้อรรถรสในธรรมในความสุขตรงนั้น แล้วทำให้จิตนิ่ง แล้วทำให้มาอ่านหนังสือของหลวงปู่มั่น ที่หนังสือเกี่ยวกับการปฏิบัติพิจารณากายคสติเนี่ยเราจะไปได้ แต่แม่หมอจะไม่สนใจเลยว่า ตาทิพย์จะเห็นอะไรจะได้ตาทิพย์ไหมจะเห็นองค์เทพอะไรไหมไม่สนใจค่ะ เราปฏิบัติของเราไปเรื่อยๆ ไม่ให้กิเลสมันครอบในขณะที่เราปฏิบัติ ไม่ให้สิ่งที่เรารู้อะหลงทำตัวเองแล้วไป แล้วไป ดูถูกดูแคลนชักชวนผู้อื่นในทางที่มัน มันจะก่อเกิดกิเลสอันนั้นอันนั้นจะเป็นสภาวะการหลงธรรมนะคะ แล้วผู้ที่หลงธรรมถามว่าที่สุดแล้วอะถ้าคุณหลงธรรมตัวคุณเองอะไม่เป็นไรหรอก กรรมมันก็อยู่ที่ตัวคุณเอง แล้วคุณสามารถเบนเบี่ยงเบนหรือว่าวกกลับมาให้มาทางที่ถูกได้ไง แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณเอาสภาวะการหลงธรรมของคุณเนี่ย ไปเผยแพร่คนอื่น แล้วชักชวนคนอื่นผิดกับคุณกรรมหนักนะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนจะไปสู่ ความเป็นเปรตอะ ความเป็นเปรตนะคะ เปรตยิงยาวเลย แล้วลงไปสู่นรกภูมิขั้นลึกด้วยนะคะ เอออันนี้ก็แค่จะเตือนว่าหลายๆคนนะอาจจะหลงอยากจะได้ตาทิพย์เฮ้ยฉันไปปฏิบัติกับสำนักเนี้ยเดี๋ยวเขาจะเปิดตาทิพย์ให้ฉัน เขาไม่ได้เปิดตาทิพย์ให้คุณนะแต่คุณจะได้ผีมาตาม ตาทิพย์เมื่อถึงเวลาเนี่ยคุณปฏิบัติไปค่ะองค์เขาจะเปิดให้คุณเองแล้วเวลาที่เขาเปิดให้คุณเขาจะดูแลคุณเวลาที่คุณถอดจิตออกไปที่ไหนเขาจะดูแลคุณแล้วส่งจิตของคุณเนี่ยกลับเข้าร่างด้วยความปลอดภัยนะอย่าไปพยายามเปิดตาทิพย์ เพราะการพยายามเปิดตาทิพย์มันไม่ใช่หนทางแห่งการหลุดพ้น อืมมันคือความอยากมันเป็นกิเลส นะคะแล้วถ้าคุณยังไม่ได้บรรลุธรรมอะไรแม่หมอไม่แนะนำว่า ไม่แนะนำให้ไปสอนสั่งอะไรใครบางครั้งถ้าเราสอนผิดมันก็คือผลกรรมที่มันจะสะท้อนกลับมาหาตัวคุณในวงกว้างได้ อันนี้เราไม่ได้พาดพิงถึงใครนะทุกๆคนมีสิทธิ์ที่จะเป็นได้ เออแต่ก็ จะบอกว่ายุคนี้คือฆราวาสเน้นปฏิบัติธรรมกันเยอะ ถ้าคุณจะปฏิบัติคุณก็ถ้ารู้สึกว่าในวัดในวามันรู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคคุณก็ปฏิบัติเองที่บ้านได้ค่ะน่าจะปลอดภัยกว่าเนาะนุ่งขาวห่มขาวต่อหน้าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในบ้านของคุณเองค่ะทำจิตให้มันนิ่งๆให้มันว่างๆให้มันสบายๆเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านของคุณดูแลคุณช่วงที่คุณปฏิบัติสอนสั่งคุณอย่างเงี้ยค่ะจะปลอดภัยกว่าเนาะแล้วก็สำรวมอยู่กับตัวเองอ่ะเดี๋ยวคุณจะปฏิบัติไปได้บรรลุเอง โอเคนะคะ อย่าพยายาม อย่า อย่านะ อย่าระวังการหลงธรรม การหลงการปฏิบัตินะคะ โอเคนะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ค่ะ อืม ต้องเอาองค์ชายองค์หญิงเข้า <laughs> เข้ากล้องด้วย <laughs> นี่ก็เล่นแอปให้แบบคลายเครียดเนาะ